กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แบงค์จะมาแนะนำเรื่องการคำนวณต้นทุนแบบยังไงไม่ให้หลอกตานะครับผม ถ้าอยากจะรู้ตามไปดูกันเลยครับ ไป วิธีการคำนวณต้นทุนยังไงไม่ให้หลอกตานะครับ อย่างแรกเราตั้งต้นด้วยรายได้ทั้งเดือนรวมกันก่อนนะครับผม ไม่จำเป็นต้องแยกเป็นรายวันนะครับ เพราะการคำนวณเป็นรายวันมีแค่จะทำให้เพิ่มความเครียดแค่นั้นเองครับ เราจะต้องดูผลประกอบการหนึ่งเดือนนะครับ เป็นอย่างต่ำ เอาผลประกอบการตัวนั้นนะครับ มาตั้ง อย่างสมมุติว่าเราได้รายได้สัก หกหมื่น สมมุตินะครับ เราหักอย่างแรกครับ หักค่าผ่อนรถนะครับผม สัก หมื่นห้าพัน ก็ได้ แล้วก็หักค่าน้ำมันเท่าไหร่ก็ตามจริงนะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างสัก หมื่นห้าพัน ก็ได้ครับ แล้วอย่าลืมหักบำรุงรักษาไว้สักเดือนละ สองพัน บาทนะครับ เพื่อไว้เปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม แบบเนี้ยเราก็จะได้ต้นทุนที่แท้จริงก่อนที่จะนำมาใช้แล้วครับผม และสิ่งที่สำคัญนะครับ ยิ่งเราคำนวณต้นทุนในรายเดือน ให้มันกระชับเข้ามาในแต่ละเดือนมากเท่าไหร่ เรายิ่งจะหลงทางนะครับ เพราะว่ารายได้ของการขนส่งอ่ะ มันจะมีช่วงที่เดือนวิ่ง มีเดือนที่ซบเซา มีเดือนที่ฟูไปเลยก็มี ยิ่งเราคำนวณฐานข้อมูลได้มากเท่าไหร่ อย่างหนึ่งไตรมาส สองไตรมาส สามไตรมาส เราจะยิ่งเห็นครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราทำงานอ่ะขาดทุนหรือไม่ขาดทุน และเพื่อนๆอ่ะตอนนี้ได้คำนวณต้นทุนกันไหมครับ ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายกันไหม รบกวนแชร์ประสบการณ์ลงมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ทำอยู่บริษัทไหน กำไรเยอะไหม กำไรน้อยไหม อยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อย เผื่อคนอื่นที่เขาอยากจะเข้าบริษัทต่างๆพวกเนี้ย เขาจะได้เออแอบมาดูว่า เฮ้ย ทำบริษัทนี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ กดอะไรก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ